สิ่งที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับโรงเรียนประจำที่อังกฤษ โรงเรียนประจำเป็นแค่พื้นที่สำหรับคนรวยหรือคนดังจริงเหรอ ตอบเลยว่าไม่ใช่ โรงเรียนประจำในอังกฤษทุกวันนี้พัฒนาไปมากจากภาพจำของสถานที่เฉพาะกลุ่มของคนชั้นสูงที่เรามักจะเห็นในละคร ตอนนี้ทุกโรงเรียนเป็นสถานที่เปิดกว้างและเข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนทั่วไป หลายโรงเรียนมีทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี ทักษะทางศิลปะ หรือความสามารถด้านกีฬา หรือทุนการศึกษาสำหรับครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงิน ซึ่งเปิดโอกาสสำหรับผู้ที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เรียนที่โรงเรียนประจำแห่งนี้ โรงเรียนพยายามสร้างชุมชนที่มีความหลากหลายและมีชีวิตชีวา ต้อนรับนักเรียนจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการโต้วาที การแสดง หรือแม้แต่การเล่นกีฬาต่างๆ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับว่าคุณมาจากไหน แต่เป็นเรื่องของศักยภาพและสิ่งที่คุณสามารถทำให้กับโรงเรียนได้นั่นเอง เพราะโรงเรียนพร้อมให้ความร่วมมือส่งเสริมความหลากหลาย และมอบโอกาสให้สำหรับทุกคน อาหารที่โรงเรียนประจำที่อังกฤษมีแค่baked bean แย่ๆกับชิปส์หรือเปล่า ลืมไปได้เลย โรงเรียนประจำในปัจจุบันมีการพัฒนาอาหารกันมากขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แค่เพียงให้นักเรียนอิ่มท้อง แต่ยังเน้นดูแลสุขภาพของนักเรียนอีกด้วย หลายโรงเรียนในอังกฤษถึงกับจ้างเชฟมืออาชีพที่มีประสบการณ์มาเป็นผู้ดูแลอาหารของนักเรียน เช่น โรงเรียนไบรอันสโตนที่มีเชฟจากโรงแรม 5 ดาวมาดูแลให้นักเรียนทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ อร่อย และสวยอย่างกับหลุดออกมาจาก Instagram บางโรงเรียนยังมีจัดงานอาหารธีมต่างๆ เช่น Mexican Fiesta หรืออาหารญี่ปุ่นอย่างซูชิ รวมถึงการใส่ใจถึงความต้องการพิเศษของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นมังสวิรัติ เจ หรือผู้ที่แพ้อาหาร ก็มีเมนูรองรับสำหรับทุกคน ดังนั้นลืมเรื่องอาหารแย่ๆที่คุณคิดไปได้เลย เพราะอาหารในโรงเรียนประจำทุกวันนี้เกินคาดไปเยอะ โรงเรียนประจำเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์มากมาย และไม่มีความสนุกจริงหรอ ยังไงก็ตามแน่นอนว่าต้องมีการตั้งกฎเกณฑ์บ้าง เช่น กลับห้องตรงเวลาหรือห้ามใช้โทรศัพท์มือถือบ่อยจนเกินไป แต่บอกเลยว่ามีความสนุกมากมายรออยู่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทีมกีฬา วงดนตรี การแสดงละคร หรือชมรมศิลปะ และกิจกรรมอื่นๆ อีกเพียบ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษ เช่น ทัศนศึกษาที่ลอนดอน ไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญ พิพิธภัณฑ์ หรือโรงละคร และทริปไปสวนสนุกหรือศูนย์ผจญภัยที่ให้นักเรียนได้พักผ่อนจากการเรียนและสร้างความทรงจำที่น่าจดจำ เรียนโรงเรียนประจำต้องร้องไห้เพราะคิดถึงบ้านแน่ๆ ช่วงแรกๆก็อาจจะมีบ้าง แต่นั้นก็ไม่เป็นไร เพราะพอได้พบกับเพื่อนใหม่ได้ทำกิจกรรมมากมาย และได้รับความสนุกจากผู้ดูแล ความคิดถึงบ้านก็คงหายไปปลิดทิ้ง ความจริงแล้วโรงเรียนประจำช่วยให้คำแนะนำช่วยให้คุณได้รับการดูแลและค้นหาตัวตน สอนให้จัดการเวลาศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ให้รู้จักดูแลตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้ทำให้เมื่อคุณจบการศึกษาไปทำให้คุณมีความพร้อมในการเรียนต่อมหาลัยด้วยตนเองในอนาคต และทั้งหมดนี้ก็คือความจริงจากโรงเรียนประจำที่อังกฤษ แต่ละโรงเรียนก็มีความเจ๋งและจุดเด่นในแบบของตัวเอง หากคุณสนใจเกี่ยวกับโรงเรียนประจำหรือกำลังคิดที่จะสมัครเข้าเรียน ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา หรือหากมีคำถามเพิ่มเติมมาเม้นคุยกันด้านล่างได้เลย